بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติพระเมตตาและความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่พี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณต่อพระองค์ที่พระองค์ยังทำให้ทั้งกระผมแล้วก็พี่น้องได้กลับมาพบปะพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของศาสนาอัลฮัมดุลิลลาห์เราในฐานะที่เป็นมุมินเป็นมุสลิมเราจะต้อง คิดแล้วก็พิจารณาอยู่ตลอดเวลาว่าการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้อง พิจารณาไตร่ตรองใคร่ควร ในเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับการศึกษาหาความรู้ ในแขนงวิชาต่างๆโดยเฉพาะแขนงวิชาที่เกี่ยวข้องกับอัลอิสลามนะครับเพราะว่าวิชาที่เกี่ยวข้องกับอัลอิสลามนั้นหรือว่าวิธีการที่เราจะรู้จักศาสนานั้นมันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับฉะนั้นการศึกษาหาความรู้เนี่ยมันไม่มีคำว่าสายนะครับ เราไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าเราจะอยู่วัยไหน ไม่ว่าเราจะเป็นเด็กเราจะเป็นวัยรุ่นเราจะเป็นผู้ใหญ่เราจะอยู่ในวัยชรานะครับเราสามารถที่จะศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะครับในเรื่องราวของศาสนาได้ เรา ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งฟังในระบบอย่างเดียวก็ได้ นั่งเรียนในระบบนั่งฟังในระบบเนี่ยหมายถึงจะต้องไปนั่งในห้องเรียนมีครูมาสอน นะมีการเช็คชื่อเข้าระบบตามโรงเรียนสอนศาสนาต่างๆเนี่ยอันนั้นให้เป็นหน้าที่ของน้องๆนักเรียนนะครับแล้วก็วัยของเขาไป ส่วนในวัยหนุ่มหรือว่าวัยทำงานหรือว่าวัยผู้ใหญ่วัยชราเนี่ยเราก็สามารถที่จะศึกษาหาความรู้ได้นะครับด้วยวิธีการศึกษานอกห้องเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปฟังมุฮาดะเราะห์ เวลามีการจัดบรรยายเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับศาสนาที่ไหน แล้วก็เป็น เรื่องที่สาว่ามันสำคัญเราก็ สมควรที่จะไปฟังนะเราไปฟังไปร่วมฟังไม่ได้ ไปร่วมฟังบรรยายไม่ได้เราก็หาวิธีการในการที่เราจะเข้าถึงเนื้อหา ของศาสนาโดยการที่เราหาวิธีการเปิดวิทยุบ้าง นะดูตามช่องทีวีบ้าง ดูตามช่อง Facebook YouTube จากบรรดาคณาจารย์ที่เราซิกอเขาที่เราเชื่อถือเขานะครับแล้วก็ดูแหล่งที่มา ในความรู้ของเขาเรามั่นใจใครเรา ซิกอใครเชื่อถือใครเราก็เลือกฟังคณาจารย์คนนั้นนะครับในการที่จะมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ นะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับพวกเราไว้ว่าซัดดิดูวะกอริบูพวกท่านทั้งหลายจง เล็งเป้าให้ดีตั้งมั่นให้ดี ตั้งใจให้ดี นะในการที่จะ ทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้เราตั้งเจตนาให้ดีซัดดิดูนะครับแล้วก็เล็งให้ดีมั่นตั้งมั่นให้ดี วะกอริบูแล้วก็ทำมันให้ได้ใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุดทำให้มันเหมือนกับสิ่งที่ศาสนาสั่งใช้ทำให้มันคล้ายคลึงกับพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากที่สุดนะครับให้สุดความสามารถของเราซัดดิดูวะกอริบูนะเราเล็งเราตั้งใจในการที่จะประกอบคุณงามความดีอามันอิบาดะห์ แล้วก็เราทำอามันอิบาดะห์นั้นนะครับให้ได้ใกล้เคียงความถูกต้องให้ได้มากที่สุดนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงเวลาใดช่วงวัยไหนเราสามารถที่จะ กระทำได้เอาละครับท่านพี่น้องที่เคารพรัก ในวันนี้นะครับในตอนนี้เนี่ยเรา ผมอยากจะหยิบยก เรื่องหนึ่งที่มัน เกี่ยวข้องกับคำสั่งเสียของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ เอานำมาฝากพวกเราแล้วกันนะครับเผื่อที่จะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้วะซียะห์ได้ให้คำตักเตือนอะไรไว้กับพวกเราบ้างนะโดยผ่านบรรดาซอฮาบะห์โดยผ่านอัครสาวกของท่านเนี่ยริดวานุลลอฮุอะลัยฮิมนะครับว่ามี วะซียะห์ใดบ้าง วะซียะห์นี่มันเยอะนะครับมันมีมากคำสั่งเสียของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมก็อยากที่จะนำมาเสนอผ่านหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับหะดีษแรกเรามาดูหะดีษแรกนะครับเผื่อเรา ได้รับฟัง หะดีษไปแล้วแล้วก็รู้มันเป็นรู้ว่าสิ่งนี้เป็นวะซียะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราจะได้นำสิ่งนั้นเนี่ยมาปฏิบัตินะครับเผื่อว่าสิ่งนั้น วะซียะห์คำวะซียะห์นั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถปฏิบัติได้เลยแล้วก็กระทำได้เลยเนี่ยเราจะได้เอาไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง หะดีษแรกที่เกี่ยวข้องกับวะซียะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหะดีษที่รายงานจากอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กอละท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า อัลซอนีคอลีลีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิซะลาซิน อัลซอนีคอลีลีผู้เป็นที่รักของฉัน นะคอลีลจะแปลว่าผู้เป็นที่รักยิ่งของฉันก็ได้หรือว่าเป็นมิตรสหายที่สนิทของฉันก็ได้นะคอลีลเนี่ยนะครับผู้เป็นที่รักยิ่งของฉัน นะอบูฮุรอยเราะห์ เรียกท่านนบีว่าคอลีลีนะผู้เป็นที่รักยิ่งของฉันอบูฮุรอยเราะห์เล่าว่าผู้เป็นที่รักยิ่งของฉันหมายถึงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียฉันบิซาลาซินด้วยกับ3ประการด้วยกันในหะดีษนี้ นะครับ ประการแรก 1 บิซาลาซะติอัยยามินมินกุลลิชะฮริน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งเสียอบูฮุรอยเราะห์ไว้ในหะดีษนี้ประการแรกว่าให้ถือศีลอด3วัน แต่ละเดือนเนี่ยให้ถือศีลอด3วัน3วันนะครับให้ถือศีลอดที่เป็นศีลที่เป็นตะตะวะที่เป็นภาคอาสานะครับ3วัน ลำดับที่สองประการที่สองวารอกอาตัยอัดดุฮา แล้วก็ละหมาด2รอกาตดุฮาละหมาดดุฮา2รอกาต นะครับ วะอันอูติรอกับละอันอัรกุด วะอันอูติรอกับละอันอัรกุด ประการที่สามท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าท่านนบีสั่งเสียว่าให้ฉันเนี่ยละหมาดวีเตร ก่อนที่ฉันจะนอน นะครับก่อนที่ฉันจะนอนอ่ะเราลองมาเจาะดูทีละข้อละข้อว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาพูดไว้ว่าอย่างไร นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นคนที่เวลาท่านเห็นซอฮาบะห์เวลาท่านเจอกับอัครสาวกของท่านเนี่ยท่านก็ มักที่จะให้โอวาทกับพวกเขาในวาระโอกาสต่างๆในสิ่งที่เป็นความดีในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องราวของศาสนานะครับ ท่านนบีก็ส่งเสริมให้พวกเขา มุ่งมั่นในการที่จะทำงานในสิ่งที่ ทำอิบาดะห์ที่เป็นภาคอาสาหรือว่าการ ภาคตะตะวุเนี่ยเป็นการ ทำอิบาดะห์ภาคอาสาเช่นทำสุนัตอะไรต่างๆเนี่ยอย่างหะดีษนี้เนี่ยนะครับสิ่งแรกที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกก็คือบิซาลาซะติอายามินมินกุลลิชะฮร ให้ถือศีลอด ในแต่ละเดือนเนี่ย3 วัน นะเป็นละหมาดเป็นศีลอดสุนัตนะครับเป็นการถือศีลอดสุนัต ในแต่ละเดือนเนี่ยให้ถือ3 วัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับอะไรที่มันเป็นภาคอาสาอะไรที่เป็น มันเป็นสุนัตเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะ เอาเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมาให้โอวาท มาบอกกล่าวกับบรรดาอัครสาวกของท่านนะครับนอกจากที่บรรดาอัครสาวกของท่านจะปฏิบัติอามานที่มันเป็นภาคฟัรดูอย่างเคร่งครัดแล้วก็อย่างขมักเขม้นแล้วเนี่ยนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็รักก็ชอบในการที่จะบอกกล่าวในการที่จะให้คำสั่งเสียให้บรรดาซอฮาบะห์ของท่านเนี่ยทำอามันอิบาดะห์ที่มันเป็นภาคอาสาด้วย นะครับ อย่างต่อมา เรามาดูทีละตัวว่าคอลีนคำว่าคอลีนเนี่ยแปลว่าอะไรเพื่อนสนิทหรือว่าผู้เป็นที่รักยิ่ง นะการที่ ท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกอย่างนี้เนี่ยนะครับแสดงว่า ท่านนบีกับท่านอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยเขามีความสนิทสนมกันมากนะครับมีความสนิทสนมกันมาก ฉะนั้น อะไรก็ตามที่มันเป็นภาคอาสา อย่างเช่นให้ถือศีลอด3 วันในทุกๆเดือนเนี่ย นะครับคำว่า3 วันเนี่ยญาตินอายามุมุตละกันดูนะตะฮดีดคำว่า3 วันในตรงนี้เนี่ยไม่อายามินในที่นี้เนี่ย มาถูกกล่าวอย่างทั่วไปไม่ได้เจาะจงว่าเป็นวันไหน นะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นวันไหนบ้าง ฉะนั้น เราจึงสามารถที่จะเลือกถือวันไหนก็ได้3 วันของทุกๆเดือนเป็นเดือนกอมารีนะเป็นเดือนจันทรคตินะครับเป็นเดือนอาหรับของเรามุฮัรรอมซอฟัรนะครับ เป็นเดือนอาหรับของเรา แต่ บางรายงานบางทัศนะบอกว่าที่ดีที่สุด ที่อัฟดอนที่สุดเนี่ย ให้ถือศีลอด3 วันเนี่ยให้ตรงกับอายามุนบัยต13 14 15นะครับจะถือวันไหนก็ได้อันนี้ทัศนะหนึ่งแต่ที่ดีนะครับ ที่อัฟดอนที่สุดที่ ดีที่สุดเนี่ยก็คือให้ถือศีลอด3วันในเรื่องของ3วันนะก็คือ13 14 15เรียกว่าอายามุนเบตนะครับ นะอันนี้คือ อันที่หนึ่ง เราลองคิดแล้วก็ลองไตร่ตรองตามดูว่า ถ้า หนึ่งความดีเนี่ยเท่ากับ10เท่าผลบุญของมันเท่ากับ10เท่า เช่นเราถือศีลอด1วันเนี่ยเท่ากับถือ10วันเราถือ3วัน เท่ากับเราถือศีลอด1เดือน30วัน นะถ้าเราถือได้ทุกเดือนอย่างนี้นะครับแต่ละเดือนอาหรับเราถือศีลอดสุนัต3วันครบเนี่ยนอกเหนือจากรอมฎอนนะรอมฎอนเราถือและทั้งเดือนนะครับเราถือศีลอดที่มันเป็นภาคฟัรดูและทั้งเดือน ได้ไปแล้ว1เดือนแล้ว11เดือนที่เหลือเราถือศีลอดสุนัตที่มันเป็นภาคอาสาหรือว่าตะตะวุเนี่ย3วันทุกๆเดือน3วันและถ้าเราเทียบว่า1ความดีนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานผลบุญให้กับ10ให้เท่ากับ10เท่าความดีเนี่ยแสดงว่าเราถือศีลอด1วันเท่ากับ10วันเราถือ3วันเท่ากับเราถือศีลอด30วันถ้าเราทำอย่างนี้ครบทั้ง11เดือนแสดงว่าเมื่อบวกกับเดือนรอมฎอนแล้วแสดงว่าผลบุญของเราเนี่ยเสมือนกับว่าเราเนี่ยถือศีลอดทั้งปีเลยนะครับดูความเมตตาดูความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้กับประชาชาติ ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับอันนี้คือ สิ่งที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการถือศีลอด3วันของทุกๆเดือนนะครับ อย่างที่สอง ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่ง คำสั่งเสียที่สองนั่นนะครับ วะรอกอะตัยอัดดุฮา ให้ละหมาดสุนัตดุฮา2รอกะฮ์ ละหมาดสุนัตดุฮาสองรอกะฮ์นะครับละหมาดสุนัตดุฮาเวลาดุฮาเนี่ยหมายถึงเวลาสาย นะครับเวลาสายเวลาที่ดวงอาทิตย์ ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับมีความสูงประมาณสัก ระยะเท่า1ด้ามหอกนะเวลา ดวงอาทิตย์ขึ้นพ้นเส้นขอบฟ้ามาแล้วสักประมาณ1ด้ามหอกนะก็ให้เราเริ่มละหมาดดูฮาได้นะครับให้เราเริ่มละหมาดดูฮาได้นะตั้งแต่เวลาสายไปเลยจนถึงเกือบเวลาซุฮรีเลยนะครับก็ให้เราละหมาด ดูฮา2รอกาต นะ นะครับ วะวักตุดดุฮาบะอดะชุรุกิชชัมซีกัดรอรุมฮินนะอันนี้คำอธิบายเขาบอกว่าเวลาละหมาดดุฮาเนี่ยอยู่หลังจากดวงอาทิตย์ขึ้นระยะเท่าความสูงของหอก นะประมาณ1ด้ามหอกนะครับประมาณ15นาทีหลังจากดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ วะยุกัดดิรุฟิลมะวากีตินหะดีษะบิมิกดารรุบะซาอะตินบะดะชุรูกแล้วก็ ถ้านับเป็นเวลาปัจจุบันนะครับสมัยใหม่เขาก็จะนับเป็นนาที สมัยใหม่เนี่ยนะครับในสมัยปัจจุบันของพวกเราเนี่ยก็จะนับเป็นนาทีก็ประมาณสัก15นาทีนะครับ ถือว่า แล้วก็ยาวไปจนถึง ยาวต่อเนื่องไปจนถึงสักประมาณ15นาทีก่อนจะถึงละหมาดซุฮรีนะครับก่อนตะวันจะคล้อยเนี่ยก็ให้หมดเวลาละหมาดดุฮา นะครับหมดละหมาดดุฮาแล้วรอกาตของมันล่ะ ละหมาดดุฮาเนี่ยมีกี่รอกาต วะอักลลุฮารอกอาจารย์น้อยที่สุดของละหมาดดุฮาคือ2รอกาตครับท่านพี่น้องที่เคารพรักสองรอกาต วักตุลิฟะฟีอักซาริฮาแต่ว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องของ จำนวนที่มากก็คือน้อยสุดเนี่ย2รอกาต แต่มากสุด อันเนี้ยมีความเห็นที่แตกต่างไป กีละบางคนก็บอกว่าบางทัศนะก็บอกว่าสามานียรอกาตบางคนว่ามากสุดเนี่ย8รอกาต วะกีละลาฮัดดะลิอักซาริฮา อีกบางทัศนะบอกว่าไม่มีจำนวนจำกัดที่แน่นอนก็คือละหมาดกี่รอกาตก็ได้ไม่มีจำนวนที่ตายตัว นะครับอันนี้ก็ เราละหมาดสองรอกาตให้มันเป็นอิสติกอมะห์นะครับให้มันเป็นนิจของเราก่อนนะครับก่อนที่เราถ้าเป็นนักเรียนก็ก่อนที่เราจะไปโรงเรียนเราก็ละหมาดดุอาให้เรียบร้อย เอาไว้ทำงานนะอันนี้ก็บอกถึงผมเองด้วยแล้วก็บอกถึงพี่น้องด้วยเราจะได้ช่วยกันตักเตือนนะครับมันเป็นรอกาสั้นๆ2รอกาเราก็อ่านไม่ต้องยาวนัก นะครับ ให้เราได้เริ่มทำก่อนนะครับ2รอกา ใช้เวลาอินชาอัลลอฮ์ไม่ถึง5นาที นะครับให้เรามีการ ทำแบบนี้ให้มันเป็นอิสติกอมะห์ก่อนนะครับแล้วก็ให้มันเป็นนิสัยเรานะ อันนี้คือประการที่สองวะซียะห์ที่สองอันที่สามครับท่านพี่น้องที่เคารพรักเมื่อสักครู่เนี่ยท่านนบีสั่งเสียเกี่ยวกับเรื่องละหมาดดุฮา อย่างที่สาม วะอันอูติรอกับละอันอัรกุด อบูฮุรอยเราะห์บอกท่านนบีสั่งเสียเขาได้ ให้คำวะซียะห์กับเขาว่าให้ฉันเนี่ยหมายถึงอบูฮุรอยเราะห์บอกนะให้ฉันเนี่ยทำการละหมาดวิเตรก่อนที่ฉันจะนอนนะท่านนบีสั่งเสียให้อบูฮุรอยเราะห์ว่าให้ละหมาดวิเตรก่อนที่เขาจะนอนอัลวิตรูอัลวิตรูนี่ก็คือจำนวนขี้ นะครับจำนวนขี้ นะก็คือเราจะละหมาดตอนไหนครับอันวิตรูเนี่ยจะเป็นการละหมาดปิดท้ายของละหมาดในยามค่ำคืนถ้าสมมุติว่า ละหมาดอิชาเสร็จเรียบร้อยแล้วเรา สาวว่าจะลุกขึ้นมาตะฮัจญุดไม่ไหว เราก็ละหมาดอิชาก่อนนอนเราก็ละหมาดวิเตรให้เรียบร้อย กรณีถัดไปถ้าสมมุติว่าเรา เนียต ที่จะลุกขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดละหมาดเกียมุลเลนนะครับหลังอิชาแล้วก็นอนเลย นอนเสร็จปุ๊บพอลาหลังเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยเราก็ลุกขึ้น มาละหมาดเกียมุลเลนนะครับหลังจากละหมาดเกียมุลเลนเสร็จเราก็ละหมาดวิเตรนะครับละหมาดวิเตรเนี่ยเราจะละหมาด1 รอกาตก็ได้ หรือว่า3 รอกาตก็ได้นะครับ3 รอกาตก็ได้ นะครับหนึ่งน้อยสุดเนี่ยก็คือ1 รอกาตนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็3นะ3 รอกาตเนี่ยก็แบบว่า ละหมาด <coughs> ครั้งเดียว ให้สลามครั้งเดียวเลยนะครับละหมาด3 รอกาตแล้วก็ให้สลามครั้งหนึ่ง นะครับให้สลามครั้งสุดท้ายเลย อย่างที่สอง ละหมาด2 รอกาต แล้วก็ตะฮิยะห์ครั้งสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยให้สลามแล้วก็ลุกขึ้นมาละหมาด วิเตรอีก1 รอกาตนะครับจะแบบนั้นก็ได้นะอันนี้ก็เป็นวิธีการ ที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียให้กับพวกเราเอาไว้นะก็คือ3อย่างที่ท่านนบีสั่งเราในหะดีษนี้นะครับก็คงจะได้บอกกล่าวกับพี่น้องในเรื่องของวะซียะห์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อยู่ในหะดีษถัดไปในตอนถัดไปครับอินชาอัลลอฮ์สำหรับตอนนี้ก็คงจะต้องจากลาพี่น้องไปด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
ชากีรีน รำมะสิท
<laughs> ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน